<coughs> สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำแอปหาเงินฟรีจากการทำแบบสำรวจหรือเล่นเกม แนะนำเพื่อนก็ได้ โอเคครับ กดเปิดแอปเข้าไปเลย นี่ครับ จะมีแบบสำรวจให้เรากดตอบคำถามได้เลย มีตั้งแต่หกบาท สิบแปดบาท สองบาท ยี่สิบสามบาท ให้เพื่อนแนะนำเพื่อน ผลตอบแทนตลอดชีพไม่ต้องพยายาม ชวนเพื่อนและรับ สิบเปอร์เซ็นต์ จากแต่ละเพื่อน รายได้รวมจากการชวนเพื่อน เพื่อนเข้าร่วมผ่านการแนะนำของคุณ อย่าลืมกรอกรหัสแนะนำด้วยนะครับ หน้านี้จะเป็นแบบสำรวจทั้งหมด มีเกมให้เล่น แล้วกดเข้าไปมันจะขึ้น เดี๋ยวนะ ไม่ได้ขายอ่ะ ให้เรากดดาวน์โหลด มันจะมีเงื่อนไข ได้จากเกมหนึ่งวิธีการทำเงินของคุณ เมื่อคุณเล่นเกมผ่าน Golden Survey คุณจะถูกนำไปยังพาร์ทเนอร์เกมของเรารายได้ทั้งหมดจะถูกติดตามเป็นเซนต์ของดอลลาร์สหรัฐขณะที่ผู้เล่น สอง ยอดเงินในสกุลเงินท้องถิ่น เมื่อคุณกลับเข้ามา Golden Survey เราจะแปลงรายได้จากเกมของคุณเป็นสกุลเงินท้องถิ่น และอัปเดตยอดเงินของคุณโดยอัตโนมัติ สาม การแปลงสกุลเงิน รายได้จะถูกแปลงจากเซนต์ ยู เอส ดี เป็นสกุลเงินท้องถิ่นของคุณ อาจมีความล่าช้าเล็กน้อยเนื่องจากอัตราการแลกเปลี่ยน และมูลค่าอาจมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ต้องตามเงื่อนไขเขา แล้วก็เมนูสุดท้ายคือ การถอนเงิน จะมี PayPal Grab Gift Card Grab Express Grab Gift Transport Gift Card Starbucks แล้วก็บางจาก ขั้นต่ำสองร้อยห้าสิบ ทำแบบสำรวจ โอเค กลับมาหน้าแรก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมกดเข้าไปดาวน์โหลดแอปมาใช้งานกัน ลองทำแบบสำรวจดูเพื่อได้เงินฟรี แต่ได้จริงครับแอปนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีคนแนะนำมาเข้าเล่นได้แล้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้